สวัสดีค่ะแม่น้อยนอร์เวย์ค่ะ วันนี้แม่น้อยพามาเที่ยวทะเล แม่น้อยเอาขนมปังมาด้วย จะมาให้นก เนี่ยอยู่ในถุง เดี๋ยวตามไปนะคะแม่น้อยพาไปดูนกมีนกหรือเปล่า มีหงส์หรือเปล่า อากาศวันนี้ก็เย็น อุณหภูมิบวกแค่ 4ไม่รู้ว่าหงส์เขาขึ้นมาหรือยัง หงส์ขาว เดี๋ยวแม่น้อยพาไปดูทางนี้ ได้เอาอาหารให้นกให้เป็ด อ๋อ มันยังไม่มาเนาะอากาศยังหนาวอยู่ อากาศยังหนาวอยู่ แม่น้อยเอาขนมปังมาเนี่ยว่าจะเอา เตรียมมาให้นกให้หงส์ เขายังไม่มาเนาะ ยังไม่มายังไม่ขึ้นมา แถบนี้ยังไม่ ถึงหน้าร้อนดี พาเดินแบบนี้ เดินอ้อมไปนั้นเผื่อเขาทางโรงแรมนู้นอาจจะมีหงส์ อาจจะมีเป็ดมีห่าน หิ้วขนมปังมาเนี่ยหิ้วมาเยอะเลย มีคนเดินออกกำลังกายจูงหมา จะออกหน้าร้อนแล้ว แต่ ทางนี้กระถางทางนี้เขายังไม่ได้มาปลูกดอกไม้เพราะยังไม่ถึงหน้าร้อนดี นะร้านอาหารร้านนี้เขายังบ่ทันมา ตกมาแต่งเที่ย ดอกไม้ตายอยู่นะ ส่วนนี้ดอกไม้ที่ ฟื้นขึ้นมาเนาะกำลังจะแตกเลย หาเดินชมทะเล ผู้น่ะนกนางนวลนะ นางนวล มาเด้อมาเด้อ แม่น้อยเอา ขนมปังมาให้เอาเหยื่อมาให้มาเด้อ พาเดินไปทางนี้ อากาศมืดครึ้ม เป็นไงเนาะบ้านเฮา ยังฮ้อนอยู่บ่หลังสงกรานต์หลังสงกรานต์ อากาศยังหนาวอยู่ อุณหภูมิ บวกแค่4 ตรงนี้เขาทำมานั่งไว้คนนั่งใหม่ๆแล้วเนาะเนี่ย ต้อนรับ ออกหน้าร้อน อันนี้ก็สนามเด็กเล่น เป็นที่ให้เด็กให้เล่นนะเนาะ ทางคอนโดทางนี้เขาคงทำไว้ให้ ผู้คนมานั่ง แม่น้อยมองดูหอย มีหอยไหม คุณนันนกอะ มาเด้อมาเด้อ ไปให้ เอาขนมปังให้ทางโน้นแหละเนาะ นู่นนะ เมื่อเช้านี้มีแดด วันนี้แดดหมดไปละ เดี๋ยว ให้ทางไหนดี ให้ตรงนี้ดีไหมอ๋อยังไม่มาเนาะ หงส์กับเป็ดยังไม่เข้าฝั่ง น่ะเขาเฮ็ดไว้ดีจังเฮ็ดไว้ คนนั่งสิ อันนั้นก็โรงหนัง ชายทะเล เมื่อก่อนตอนแม่น้อยมาใหม่ๆแถวนี้ ยังเป็นทะเลอยู่ เนี่ย ก็เป็นที่ของ ชายหาดของคนรวยอะเนาะ คนมีตังค์เขาก็เลยถมที่ ทำโรงหนังทำ คอนโด ขาย แถวนี้วิวดีไอ้ คอนโดก็มีราคานั่นแหละ เนี่ยแถวนี้ คอนโด มีราคาแพงมาก คนรวยๆยังถึงมาจะมาอยู่ได้อะเนาะ อากาศเย็นๆ ลมพัดลมโชย ลมทะเล เดี๋ยวเอาหน้าร้อนดีๆก่อน นั่นละมั้ง พวกหงส์ขาวจะขึ้นมา จะมาจากทางเดนมาร์กนั่นแหละ ขึ้นมาทางนอร์เวย์ นอร์เวย์ อากาศทางโน้นก็ร้อนก่อนอะเนาะ อากาศทางโน้นร้อนก่อน หลังโรงหนัง อ๋อแดดออกมาละ อ๋อชื่นใจชื่นใจ แดดออกมาละ เดี๋ยวแม่น้อยจะ พา เอาอาหาร เอาขนมปังให้ นกตรงนี้แหละ เบิ่งก้อนหินก้อนใหญ่ๆ หินแกะสลัก หินอ่อน มาเด้อมาเด้อคุณนะนกนางนวลนะ นั่งตรงนี้แหละ ระวังโทรศัพท์จะตกลงน้ำ นี่ขนมปังขนมปังที่แม่น้อยออกมา รอก่อน เอานกนางนวลก่อน โยนลงไป มาไหม คุณ เห็นไหม โอมาเนาะ เดี๋ยว ต้องย้ายที่แล้วพี่น้อง ย้ายที่ก่อน ย้ายที่ก่อน อ๋อ ยังไม่ขึ้นมาจริงๆอะเนาะ พวกเป็ดพวกห่านน่ะ ยังไม่มา มาเด้อ มาเด้อ วางตรงนี้ พามาเบิ่งทะเล ชมทิวทัศน์ทะเลทางนี้ ช่วงปลายเดือนเมษา โอ้ มา อ๋อ โอ้ เมื่อกี้ทางนู้นน่ะเนาะ ก็อยู่ทางนู้นน่ะ มาแล้ว มาแล้ว นู่นนะ เทก่อน เขาจะได้เห็น นกนางนวล มีแต่นกนางนวลนั่นแหละเนี่ย เนี่ย มาเด้อ มาเด้อ มาแล้ว มาแล้ว นู่น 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 มาแล้ว มาแล้ว คุณ มาเด้อ มาแล้ว นี่ เอ้า มาแล้ว มาแล้ว คุณ มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว พี่น้องนะ โอ้ มาแล้ว มาแล้ว มาเด้อ มาเด้อ มากินอาหาร มาแล้ว มาแล้ว โอ้ ม่วนๆ เนาะพี่น้อง ม่วนๆ ปาด เอา ไป พู้น ทางพู้นก็มาพู้นนะ มาเด้อ มาเด้อ เอา ไปยัดกัน มีอีกอยู่ เป็นแท่งใหญ่ๆ นี่ ได้ แท่งใหญ่ๆ ถุงจะปลิวหนี ใหญ่ๆ จังได๋ หว่านลงไปข้างน้ำ บิเนาะ บิให้เขา มาเด้อ มาเด้อ โอ้ น่ะ เอาอาหารมาให้แล้ว มาเด้อ มาเด้อ เอิ้นหมู่มา โอ้ พุ้นน่ะวะ บินมาแล้วพุ้นน่ะ บินมาจากทางไกล ทางไกล ทางพุ้น นี่ก็บิทีนะ บิให้เขาเนาะ ถอยก่อน ให้เขามากินอันท่อนใหญ่ๆ หั่น ต้องวางอยู่ทางฝั่งเนาะ ตกน้ำไปมันจะนั่น มันจะกินยาก เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ บินวน คงเป็นตำรวจหรือเปล่า แม่น้อยไม่ได้หั่นมา ขนมปังชิ้นใหญ่ๆ นะ ท่อนใหญ่ๆ นะ คงกลัวคนนะเนาะ กลัวแม่น้อยนะมั้ง เดี๋ยวถอยมาห่างๆ ใหม่ก่อน โอ้ เป็ดก็จะเข้ามาพุ่นนั่น เป็ดน้ำอ่ะ นกเป็ดน้ำก็จะเข้ามานู่นนะ เดี๋ยวก่อน ทำยังไงดีจ๊ะ ขนมปังมันแข็ง แม่น้อยไม่ได้เอา นั่น ดีก่อน อ๋อ นี่ ยังไง นี่ นู่น เป็ด เป็ดมาเด้อเป็ด น้ำทะเล สีคราม วางไว้นี้ โอ้ตัวนั้นได้ท่อนนึงนู่นแบ่งกันกินอยู่นู่น แบ่งกันกินดีจัง <laughs> เออจิกจิกนั่น เออ จ้าเดี๋ยววันน้อยก็จะขอจบคลิป ไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ